หิมะมาอีกแล้วค่ะทุกคน กำลังปล่อยๆลงมาเลยค่ะ เห็นไหมคะสวยบ่ค่ะสวยงามเหมือนเดิมแหละ เห็นบ่ค่ะพุ่น ปล่อยๆเลย เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ หิมะลงเยอะค่ะทุกคน พระเอกกระเจียมฟืนมาไว้เพียบเลยค่ะ เพราะว่าจะติดลบกลางคืนกลางวันต้องใช้ฟืนเยอะค่ะทุกคน ไปค่ะไปไปเบิ่งเลือกกันเลย หิมะ ขาวโผล่เลยค่ะ ตกเบิดมือแล้วมื้อนี้ค่ะทุกคน ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวใส่ผัดหมี่ค่ะทุกคน วันนี้จะทำผัดหมี่กับตำแตงตำแครอทปนกันค่ะ หน้าตาไข่เจียวไอ้ผัดหมี่ยายเจมก็จะเป็นอย่างที่ค่ะ ปนกันไปเลยเห็นไหมคะ ไปค่ะไปจัดจานกินในแซ่บๆน้ำยายเจิมค่ะ ผัดหมี่ต่างแดน แซ่บคือเก่าค่ะ มาค่ะทุกคนมากินแซ่บๆน้ำยายเจิมค่ะ อันนี้ก็ตำแตงค่ะทุกคนตำแตงใส่แครอท ใส่หอมแขกน้ำมะเขือเทศเอียงก็ใส่ลงไปเบิดนั่นแหละค่ะกระเทียม น้ำปลา แต่ไม่มีผงชูรสนะคะใส่แค่นั้นล่ะ นี่ก็ผัดหมี่ใส่ไข่แล้วก็มีไอ้เอียงนี่อันนี้เป็นแผ่นๆนี่เขาเอิ้นซาลามี่ค่ะ มาค่ะมากินนำกันเลยค่ะแซ่บๆอันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำไอ้ยายเจิมเอาบีบมะนาวใส่ค่ะ เปิดมาก็ยิ้มแจ้งเลยบอกค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดนมื้อนี้บ่เว้า บ่เว้าหลายดอกค่ะลงมือกินเลยค่ะ ไหนจัดที่ก่อนเอามา เห็นบ่ ผัดหมี่ตำแตงค่ะทุกคน อืมหิวข้าวหิวข้าวค่ะ แซ่บแซ่บค่ะทุกคนยายเจิมซิมเบิ่งแล้ว มาค่ะมากินนำกัน กินคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ ถ้าละมี ผัดหมี่กับตำแตงก็แครอทเข้ากันเข้ากัน เจิมก็ใส่หอมมันนี่ไปพร้อม หอมแขกหอมหัวแดงเนี่ย มาเด้อพระเอกกินข้าวเด้อพระเอก จะเจอพระเอกกินข้าว พระเอกย่างผ่าน เอา กินแค่นี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเจมจะกินต่อ ลาคลิปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ ไอ้ยายเจิมมันนั่น มื้อวานนี้เนาะค่ะ คลิปก็จะเอาลงแบบเป็นไอ้ อันพาทุกคนไปเบิ่งแม่น้ำก็จะเอาลงให้เบิ่งกับอัน กับอีหยังก็ กับไอ้ อันพระจันทร์ใน ยายเจิมว่าถ้าสิมีแสงอันเหนือน่ะนะค่ะทุกคนแต่ก็บ่มีก็จะเอาลงไปทุกคนเบิ่งคลิปนั้นแต่คลิปกินข้าวนี่ตอนนี้มันมื้อนี้นี่หิมะตกค่ะเดี๋ยวยายเจิมจะไปถ่ายเบิ่งตอนตกกับตอนใน ตอนนี้มันเป็นจั่งใดเด้อค่ะ ขาวพู่ไปเบิดเลยค่ะงามงามค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดนเด้อค่ะบ่มีหยังเว้าดอกมื้อนี้เดี๋ยวก็จะกินต่อ ลาคลิปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เอาเก็บผ้าขาวก่อนกระสันค่อยเว้า สุขภาพแข็งแรงก็ค่อยเว้าต่อแม่นบ่ อันก็ไอ้ลอยกระทงแม่นบ่ค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อลอยกระทงเนาะค่ะเนาะ แต่คลิปยายเจิมคือจะเอาบ่แม่นไอ้ อันคลิปลอยลงกระทงดอกลอยกระทงก็สิผ่านไปล่ะเพราะว่าอัน มื้อนี้เป็นลอยกระทงยายเจิมก็บ่ได้เอาลงมื้อนี้นะคะขอให้ทุกคนใน ให้ไปลอยกระทงกัน มีความสุขกับครอบครัวด้วยค่ะปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งลอยกระทงเนาะค่ะเดือนสิบสองวันเพ็ญเดือนสิบสอง นั่นก็จะลอยกระทงทุกปีเนาะค่ะ ยายเจิมบ่ได้ลอยกระทงหลายปีแล้วล่ะค่ะอยู่แต่สวีเดนเลยบ่ได้ลอยกระทง ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัว เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. สวยบ่ค่ะทุกคน พุ่นนะคะ พระจันทร์เต็มดวง กำลังขึ้นมานะ เบิ่งหิมะพร้อมทุกคน โอ้ยบรรยากาศ สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงสิบห้านาทีค่ะทุกคน